พระขามแก่นเสียงแคนดอนคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเนตรสุดเท่เหรียญทองโอลิมปิกนี่คือคำขวัญของจังหวัดขอนแก่นทีมกำเนิดของศิลปินหมอลำเมืองเสียงแคนที่แฟนๆรู้จักกับการสืบสานศิลปวัฒนธรรมจนมีพี่น้องแฟนคลับให้ความรักความเมตตาทั่วทั้งประเทศขอนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับศิลปินหมอลำเมืองขอนแก่นน้องแอนอรดีมอบความสุขให้แฟนๆครับ
ไปเลย ไม่เปิดเลย ไม่เปิด
แอนอรดีนามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูงเดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่งขอพ่อผู้ใหญ่สำสูงโปรดเมตตา อีลา แม่เด้อ สวัสดีจ้า
สุดใหม่อีกแล้วพี่น้องได้สุดใหม่มาอีกแล้ว สุดใหม่อีกแล้ว ต่อมาแล้วคร
ถือัขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจกราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสำสูงขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุงเส้นทางสายนี้ให้มีผู้คนเมตตาจากวันนั้นนาเริ่มต้นมาจากเสียงกระโดดโรงเรียนเชิญชวนไปประกวดในวงดนตรีชิงช้าสวรรค์รายการนั้นได้ออกทีวียืนบนเวทีจุดประกายให้มีความ
บ
ก็คงไม่ถึงวันนี้ยังจำได้ดีเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณพวกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟนแฟนเสียงลำเสียงแค่นอดอ่อนเอาเสียงลำมาอ่อนอ่อนขอหัวไฟพระเจ้าใหญ่ไปรับทางไหนแฟนลำของเจ้าถนอมไว้อายุนั้นอยู่ในวงการขอให้ดังดังแฟนถึงพลังด้วยชุดที่มีแอนอรดีมี พระคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ เออเออ ขอเสียงพี่น้องคนอีสานเนี่ยจ้า โอ้ เสียงพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้า ไม่มีวันนี้ก็คงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้ที่เส้นทาง
ไอเจนไปใส่
สาวหมอลำ
บอส
ได้เวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณของท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืม
บอส
ไม่ลืมแฟนแฟน เสียงลำมาใจแค่อ่อนอ่อนเอาเสียงลำมาอ่อนอ่อนขอพรไหวพระเจ้าอย่ารุน อย่าลืม เด้อ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แอนอรดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนที่มาให้กำลังแรงใจกับคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้นะคะ นิยมไทย แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะคะ ขอบพระคุณ มากๆที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจในค่ำคืนนี้ค่ะ แอนอรดีเมื่อนี้มีสองงานอยู่นี่ก่อนแล้วก็ไปชลบุรีต่อ ก็เลยขออนุญาตหัวหน้าวงเพิ่นขึ้นก่อนเนาะค่ะ ที่แรกเพิ่นก็สิบ่ยอมสิยื้อเวลาให้มันได้ก็เลยว่ามันสิเสียงานทางพุ่น <laughs> ขออนุญาตขึ้นก่อนค่ะวันนี้นะคะหมอลำใจเกินร้อยแอนอรดีแล้วก็รวมไปถึงแขกรับเชิญนะคะศิลปินลำเพลินวงศกรนะคะในค่ำคืนนี้พี่น้องมวลกันยาวๆค่ะหนึ่งผลงานเพลงที่ผ่าน